เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยทำเลทองท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้ติดถนนใหญ่สี่เลนเลยนะครับ แล้วยังได้วิวภูเขาด้วยอยู่อาศัยก็เหมาะทำประกอบกิจการก็ได้ร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่รีสอร์ทสบายๆเลย บรรยากาศดีดินดีน้ำดีครับตัวบ้านก็ยังสวย เนี่ยพื้นที่กว้างนะครับ บ้านสองหลังในพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ วิวดีแต่ไม่เปลี่ยวไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญนะครับใกล้กับเทศบาลแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเอง ค้าขายได้พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานสี่สิบตารางวาครับมีที่เหลือไว้ทำประโยชน์อีกเยอะทำบ้านไร่บ้านสวนอยู่ใส่พักผ่อนหย่อนใจคาเฟ่รีสอร์ทก็ได้พื้นที่สูงนะครับตรงนี้น้ำไม่เคยท่วมครับ มีโรงจอดรถแยกต่างหากครับบ้านมีสองหลังในพื้นที่ ประตูเข้าออกเป็นรีโมทด้วยนะครับ กับราคาแปดล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองทำเลทองครับราคาคุ้มๆสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ แปลงนี้อยู่จังหวัดลำพูนนะครับจังหวัดลำพูนติดถนนใหญ่สายป่าซางดอยติครับ ใกล้กับเทศบาลม่วงน้อย สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ